ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่ 17 สรมนเดินเข้ามาในลิฟต์ด้วยใจที่เจ็บปวด เขาไม่อยากทะเลาะกับเธอเลย คืนนี้เขาตั้งใจจะนอนกอดแม่กระต่ายน้อยของเขาทั้งคืน ที่เขาเดินปึงปังออกมานั้น ใช่ว่าจะอยากออกเสียเมื่อไหร่ เขาอยากให้กระต่ายง้อ ไม่ให้เขาไปเสียด้วยซ้ำ แต่เดินออกมาแล้ว หญิงสาวไม่ห้าม จึงทำใจแข็งเดินออกมา ถ้าหากจะให้เดินกลับเข้าห้องไป คงเสียฟอร์มแย่ ชายหนุ่มรูปงามผิวพรรณดี บ่งบอกถึงชาติตระกูลที่ร่ำรวย มานั่งในไนท์คลับคนเดียว บวกกับหน้าตาอันหล่อเหลาราวเทพบุตรในภาพวาดที่ถูกขีดเขียนขึ้นมา ทำให้หญิงสาวที่ผ่านไปมาแวะเวียนมาชนแก้วไม่ขาด และพอเริ่มเมาได้ที่ ทำไมมาคนเดียวล่ะคะพี่ พี่กระต่ายไม่มาด้วยหรอ สายฝนทิ้งก้นลงที่เก้าอี้ข้างๆ พร้อมกับวางแก้วค็อกเทลของตัวเองไว้ที่โต๊ะ เสือทำท่าจะลุกหนี แต่มือปลาหมึกของหล่อนกลับดึงร่างสูงให้เซ แล้วทิ้งตัวนั่งลงประจำที่เดิม อย่าเพิ่งไปสิคะ เรามาสงบศึกกันดีกว่าค่ะ สายฝนยื่นแก้ววิสกี้ที่สั่งมาพิเศษสำหรับเขา วางไว้ข้างหน้า ฝนขอเลี้ยงนะคะ เป็นคำขอโทษที่เข้ามาระหว่างชีวิตคู่ของคุณและกระต่าย ฝนยอมรับนะคะ ว่าฝนก็สนใจคุณเสือไม่น้อย แต่เมื่อยิ่งเดิน มันก็ยิ่งเจ็บ ฝนก็เลือกที่จะยอมแพ้ดีกว่าค่ะ แก้วนี้แด่มิตรภาพของเรา สายฝนชูแก้วค็อกเทลของตัวเองขึ้นเล็กน้อย แต่แก้วของสรมนหมดพอดี มือหนาจึงวางแก้วในมือลง และหันไปคว้า อีกแก้วที่สายฝนอาสาเลี้ยงขึ้นมาชนเบาๆ กับค็อกเทลสีสวยของหล่อน คุณสรมนคะ เดินระวังหน่อยสิคะ สายฝนประคองร่างไร้สติของสรมนมาหยุดอยู่ที่ห้อง VVIP ของเขา แล้วล้วงหาคีย์การ์ดออกมารูด ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก เธอตรงไปยังห้องนอนห้องใหญ่ เพราะเธอคาดเดาว่าวันนี้ทั้งคู่ทะเลาะกัน แม่กรกรคงนอนอุตุน้ำลายยืดที่ห้องของตัวเอง แล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้ไม่มีผิด เธอจึงจงใจถอดรองเท้าของเขาและเธออย่างสเปะสปะ เมื่อวางร่างหนาลงบนที่นอนแล้ว จึงหันมาถอดเสื้อผ้าของชายหนุ่มและของตนเองออก แล้ววางไว้หน้าห้องอย่างลวกๆ จงใจแขวนชั้นในของตัวเองไว้ที่ลูกบิด และพาดกางเกงสแล็กไว้ที่โซฟา จัดฉากให้รู้ว่า สมรภูมิรักเมื่อคืนเร่าร้อนขนาดไหน คิดไปใบหน้าสวยก็แสะยิ้มร้ายออกมาทันที ยังไม่พอ เธอดึงผ้าปูที่นอนให้ยับยู่อีกด้วย แล้วจึงสอดตัวเองเข้าไปใต้ผ้าห่มนวมผืนหนาที่มีร่างเปลือยสุดเซ็กซี่ของสรมนนอนอยู่ก่อนแล้ว มือน้อยยกขึ้นมากอดร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามสวยงาม คิดไปเธอก็อิจฉากรกรที่ได้แฟนหนุ่มทั้งหล่อแถมหุ่นยังขยี้ใจอีก อีกอย่างโลกนี้ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย คิดไปสายฝนก็หลับไปในที่สุด เช้าวันถัดมา แสงแดดยามสายที่แยงลูกตาปลุกให้กรกรตื่นขึ้นมาต่อสู้กับความจริง หลังจากที่เมื่อคืนเธอนอนร้องไห้จนตาบวม เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนรักทั้งสองผ่านเครื่องมือสื่อสารเช่นเคย แต่เสียดายที่เธอไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ป่านนี้เธอคงต้องตื่นมาพร้อมกับอาการแฮงก์เพราะเธอต้องปรับทุกข์กับเพื่อนรักที่ร้านเหล้าแน่ๆ แต่ตอนนี้เธอต้องตั้งสติ ล้างหน้าล้างตา แล้วไปขอโทษแฟนหนุ่มเสีย พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่หึงหวงจนขาดสติ และจะกลับไปเป็นแม่กระต่ายน้อยแสนเชื่องของเขาเหมือนเดิม แต่ความคิดทุกอย่างก็มีความคิดบางอย่างเข้ามาแทนที่ เมื่อร่างอรชรเดินออกมาจากห้องนอนของตัวเอง เพื่อจะไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ ที่พื้น มันดาดเดือนไปด้วยเสื้อผ้า ซึ่งเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง และกางเกงที่พาดอยู่ที่โซฟา เธอจำได้แม่นว่ามันเป็นของใคร ทั้งยกทรง กางเกงชั้นในลายลูกไม้ ซึ่งมันไม่ใช่ของเธอแน่ๆ ทั้งหมดกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น มือน้อยยกขึ้นมาปิดปากของตัวเอง พยายามตั้งสติและกลั้นน้ำตาเอาไว้ อีกมือหนึ่งสั่นระวิง ที่กำลังจะเอื้อมไปจับลูกบิดประตู เมื่อประตูห้องเปิดออก พร้อมกับสิ่งที่เธอคิดไว้ไม่ผิดว่ามันจะเป็นจริง ร่างหนาที่นอนกอดก่ายกับร่างบาง เย็นๆรู้สึกตัว แต่หนังตามันหนักอึ้ง แถมปวดหัวตึบ สงสัยเมื่อคืนเขาคงจะดื่มหนักไปจริงๆ แต่ตอนนี้ขอดมดอมแม่กระต่ายน้อยที่นอนตะแคงข้างให้เขาก่อน ตาคมยังคงหลับอยู่อย่างนั้น แต่จมูกซุกไซ้รำคอระหง จนร่างอรชรที่นอนอยู่ข้างๆรู้สึกตัว และมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นกัน สายฝนนอนตะแคงเข้าหาร่างแก่งที่กำลังซุกไซ้ใบหน้ากับสองเต้าตูมของตัวเอง ในใจคิดข้างตัวเองว่าสรมนคงจะหลงเสน่ห์ของตนเข้าอย่างจัง แต่เปล่าเลยที่สรมนละเลงลิ้นใส่ยอดปฐมทันอยู่นั้น เขาคิดว่าเป็นแม่กระต่ายน้อยของเขาต่างหาก แหมหาวิธีง้อได้ถูกใจเขาที่สุด แอบมานอนข้างๆ แถมเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ แบบนี้ไม่ตะครุบไว้ ก็อย่าเรียกเขาว่าไอ้เสืออีกเลย แต่ว่าทำไมสองเต้ามันใหญ่ผิดปกติ แปลกไปจากเดิมมาก ชายหนุ่มจึงยันตัวขึ้นนั่ง พยายามยกหนังตา แต่เมื่อลืมตาขึ้น สิ่งที่เขาเห็นก็คือกลกรยืนตัวสั่นอยู่ที่หน้าห้องทำหน้าเหมือนคนกำลังจะร้องไห้ ชิบหายแล้ว แล้วที่นอนให้ดูดนมอยู่ข้างๆนี่มันเป็นใครวะ กว่าจะดึงสติได้กลกรเธอดึงสติได้ก่อน ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะ เธอปิดประตูดังปัง แล้วก็เดินมาในห้องของตัวเองด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธออยากจะร้องไห้ให้น้ำตามันไหลออกมาเยอะๆ แต่มันก็ไม่มีน้ำตา กลกร เดี๋ยว สรมนพยายามลุกขึ้นตามไปด้วยฤทธิ์ของยากล่อมประสาท ทำให้เขาต้องหยุดและย่อตัวลงที่พื้น พร้อมกับกุมขมับของตัวเอง ทำไมมันมึนหนักแบบนี้ เขาสบถอยู่ในใจ ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่ 18 เป็นอะไรไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวฝนช่วย สายฝนเดินอ้อมเตียงมาหาชายหนุ่ม ด้วยร่างกายที่ไร้อาภรณ์ปกปิดอย่างจงใจ กะว่าหากสรมนเห็น เขาอาจอยากจะเปิดศึกรักกับเธอสักสองยกก่อนกลับก็ได้ แต่แล้วก็ผิดคาด คุณใส่เสื้อผ้าแล้วกลับไปที่ห้องของคุณซะ แล้วอย่ามายุ่งกับผมกับกระต่ายอีก คุณร้ายมากเลยนะ นี่คงเป็นแผนการของคุณใช่ไหม ออกไปจากห้องของผมได้แล้ว น้ำเสียงแข็งก้าวตะคอกใส่ใบหน้างาม แทนที่จะละอาย แต่เปล่าเลย สายฝนกลับยกมือเล็กๆ ลูบไล้ไปที่แผงหน้าอกกว้างเบาๆ อย่าเพิ่งไล่กันสิคะ บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนใจ น้ำเสียงเชิญชวนชายหนุ่มถอนหายใจออกมา แสดงออกมาชัดเจนว่าเขาเบื่อหน่ายและไม่ได้ต้องการเธอ ต่อให้มีคุณอีก10 คนยืนแก้ผ้าอยู่ข้างหน้าผม ผมก็ไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงอย่างคุณหรอก ออกไปจากห้องของผมซะ แล้วก็เลิกทำให้ผมกับกรกรเข้าใจผิดกันเสียที เขาลากสายฝนออกมาจากห้องนอน แล้วปิดประตูใส่หน้าทันที สายฝนได้แต่ยืนหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ พร้อมกับรวบรวมเสื้อผ้า แล้วใส่อย่างเร่งรีบ เจ็บใจนัก ทำขนาดนี้ ก็ยังไม่สำเร็จ กลับไปคราวนี้อย่าได้หวังที่จะอยู่ในบริษัทได้อีกเลยคอยดู กลกรเรียกสติของตัวเองกลับมา แล้วจัดแจงเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง เธออยากไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ เธอไม่ได้อาบน้ำ แค่แต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ เธออยากกลับบ้านไปหาแม่ ตอนนี้เธออยากกอดแม่เหลือเกิน เมื่อจัดแจงข้าวของลงในกระเป๋าเดินทางเรียบร้อย เธอจึงเปิดประตูออก สรมนยืนทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้อยู่หน้าห้อง เขาโผล่เข้ากอดร่างบางทันที ผมขอโทษ เรื่องทั้งหมดผมอธิบายได้ เขากอดเธอ แต่เธอไม่ได้กอดเขาตอบ จะอธิบายอะไรคะ ก็เห็นอยู่ คุณจะอธิบายอะไรอีก น้ำเสียงแผ่วเบาออกมาจากริมฝีปากบาง แล้วนี่คุณจะไปไหน สรมนรีบผละร่างบางออกทันทีที่เห็น เธอกำลังลากกระเป๋าเดินทางมาด้วย กระต่ายจะกลับบ้านค่ะ อยากกลับบ้าน เธอก้มหน้าบอกความจำนงแต่โดยดี งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะ สรมนทำท่าจะเดินไปหยิบกุญแจรถ แต่กรกรเอ่ยขึ้นเสียก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ก่อนที่หญิงสาวจะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับดวงตาคม ที่ตอนนี้สะท้อนแววตาเจ็บปวดออกมาอย่างไม่ปกปิด เมื่อคืนคุณอยากจะบอกเลิกกันนักใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็เลิกกันเถอะค่ะ คำพูดของหญิงสาวดั่งสายฟ้าที่ฟาดมากลางใจทำให้มอดไหม้ ไม่ ไม่นะ เราไม่เลิกกันนะกระต่าย ผมรักคุณ เราไม่เลิกกันนะ จากเรี่ยวแรงที่มีอยู่น้อยนิด ตอนนี้แทบจะไม่เหลือแม้แต่แรงที่จะหายใจ เมื่อถูกคนรักบอกเลิก สองเข่าย่อลงที่พื้น สองมือกอดขาเรียว ไม่ให้เดินจากไป เรี่ยวแรงแทบจะไม่มี น้ำตาลูกผู้ชายที่ไม่เคยมีให้ใครมาก่อน กับผู้หญิงคนไหน เอ่อล้นอาบแก้ม สรมนตอนนี้ ไม่ใช่สรมน ไม่ใช่เสือ แต่เป็นแมวน้อยที่สิ้นลายแล้วต่างหาก อย่าได้โปรด อย่าทิ้งผมนะ คุณจะให้ผมทำอะไรก็ได้ ผมยอมทั้งนั้น แต่ขออย่างเดียว อย่าบอกเลิกกันได้ไหม สิ้นเรี่ยวแรงที่จะยื้อ เขาคุกเข่าดูคนรัก เดินลากกระเป๋าเดินทางใบเขื่องออกจากห้องไปแล้ว โดยที่อยากจะรั้งไว้ แต่ขาแข้งมันเหมือนไม่เข้าใจเขาเสียเลย ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่ 19 แม่ กระต่ายโผล่เข้าหามารดา น้ำตาที่มันไม่มีกลับเลอะล้นออกมาเป็นสาย เธอกอดนางวันดีแล้วสะอื้นไห้ออกมา หญิงสูงวัยไม่ถามอะไรทั้งนั้น ได้แต่ใช้สายใยความรัก ความเป็นแม่ แผ่ความรักความห่วงใยไปให้บุตรสาว กลับมาพักที่บ้านเราไหม ให้หายเหนื่อย แล้วค่อยกลับนะลูก สิ้นคำบอกกล่าวนั้น กรกรก็สะอื้นไห้ออกมามากกว่าเดิม เสียงร้องห่มร้องไห้ไปกระทบโสตประสาทของการ์ตูน ที่เดินเข้ามาหาของทานเล่นในบ้าน และเขาเดินออกมาบริเวณหน้าตู้เคาน์เตอร์ ที่บรรจุทองรูปพรรณไว้หลายร้อยบาท ก็เห็นสองแม่ลูก ยืนกอดกันกลม อ้าวพี่ เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ถามไป มือก็หยิบมันฝรั่งแผ่นใหญ่ใส่จาน เข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย โดนแฟนทิ้งชัวร์เลย มานี่มา มากอดกันนะ การ์ตูนเดินอ้อมไปกอดทั้งสองไว้ในอ้อมแขน เมื่อปลอบโยนกันเรียบร้อย กรกรก็ขึ้นห้องไปอาบน้ำอาบท่า แต่งหน้าแต่งตัวให้สวยพิมพ์ แล้วลงมาช่วยน้องชายที่หน้าร้าน โอ้โห สวยขนาดนี้ ใครมันกล้าทิ้งขว้างได้วะเนี่ย การ์ตูนเงยหน้าขึ้นมาจากจอสมาร์ทโฟนที่กำลังเล่นเกมต่อสู้มามองพี่สาวตัวเอง เบื่อ การ์ตูนไปช้อปปิ้งกันไหม เธอชวนน้องชายไปเดินห้าง ไปสิ งั้นขอไปแต่งหล่อก่อนนะ นานๆทีจะมีสาวสวยชวนไปเที่ยว พูดแล้วก็วิ่งปาดขึ้นไปยังห้องนอนของตัวเอง เปลี่ยนจากชุดลำลองเป็นกางเกงขาดเป็นริ้วๆ ตามแฟชั่นกับเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต เสื้อผ้าแบรนด์ดังถูกปกปิดร่างกายอันสูงของเด็กหนุ่ม พร้อมรองเท้าผ้าใบสีขาว แค่นี้การ์ตูนน้องของเขาก็หล่อระเบิด การ์ตูนไปบอกนางวันดีว่าจะพาพี่สาวไปเดินเที่ยว นางจึงออกมาดูหน้าบ้านแทน ไปหาอะไรทำให้สบายใจนะลูก จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน สองพี่น้องพากันไปเดินเล่นในห้างหรูใกล้ๆโซนพัทยาใต้ อีกฝั่งติดหันหน้าเข้าหาทะเล อีกฝั่งติดอยู่กับถนนสายสอง เดินดูเสื้อผ้าไปเรื่อยเปื่อย แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจดูหนังกัน ทางด้านสรมน เมื่อกรกรเดินจากไป เขาก็ต้องนอนหงายเอามือปิดหน้าอยู่ที่พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ นานเท่านานกว่าเขาจะมีเรี่ยวแรงกลับมา เพื่อลุกขึ้นคลานไปนอนบนเตียงนุ่ม แต่เป็นเตียงของแม่กระต่ายน้อย ที่อยู่ห้องติดกัน เขายังสะอื้นไห้เบาๆ กดใบหน้าหล่อลงบนหมอนที่มีกลิ่นหอมจางๆของกรกรอยู่ ไม่ ผมไม่เลิกกับคุณเด็ดขาด ไม่มีวัน คิดในใจ แล้วก็ร้องไห้มันอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะดึงสติ เก็บข้าวของเตรียมตัวกลับกรุงเทพ สรมนต่อสายหากรกร แต่เธอปิดเครื่อง เขาไม่ชอบใจเลย ที่ทะเลาะกันแล้ว กรกรปิดเครื่องหนีแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะคุยกันรู้เรื่อง มือหนายกขึ้นมาขยับแว่นสีชา แล้วลากกระเป๋าเดินทางมาที่ลิฟต์ เมื่อมาถึงชั้นล็อบบี้ พนักงานคนอื่นๆ ต่างพากันมารอรถตู้ของทางบริษัทที่จัดเตรียมไว้ให้ ส่วนสรมนขับรถหรูมาจอดที่จอดรถ VIP พนักงานยกกระเป๋าจัดการลำเลียงกระเป๋าทั้งหมดไว้ที่หลังรถ แล้วไม่ลืมยื่นทิปเป็นธนบัตรสีเทาให้ พนักงานยกกระเป๋า แล้วบึ่งรถออกมาทันที เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพ สรมนก็ทรุดลงโซฟาในทันที และยังไม่เลิกต่อสายหาแฟนสาว แต่ก็ยังปิดเครื่องอยู่เหมือนเดิม สรมนปลายตามองไปยังนาฬิกา บอกเวลาทุ่มครึ่ง ก็ได้แต่ถอนหายใจ เธอทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ตั้งแต่เป็นแฟนกันมา เขาไม่เคยที่จะห่างกัน โดยที่ไม่รับรู้เรื่องการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายนานขนาดนี้เลย หัวใจดวงแกร่ง ถูกความร้อนรุ่มโจมตีอย่างหนัก ก่อนที่จะเดินไปเปิดตู้เก็บของ หยิบขวดบรั่นดีราคาแพงหลายสิบขวด เขาหยิบออกมาหนึ่งขวด รินใส่แก้วหนาทรงเตี้ย แล้วกระดกพรวดเดียวหมด ก่อนที่จะรินอีกครึ่งแก้ว แล้วถือมานั่งที่โซฟา จะออกไปหาอะไรกินก่อนไหม หรือกลับไปกินที่บ้าน การ์ตูน น้องชายที่สูงกว่าพี่สาวหลายสิบเซนติเมตร หันมาถามพี่สาว ดวงตากลมสวย พลิกข้อมือดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่ม กินเลยก็ได้ กลับไปที่บ้านเดี๋ยวแม่ก็ต้องมาเก็บล้างให้อีก ไม่ให้ล้างก็ไม่ยอม น้องชายจับมือพี่สาวแสนสวย พาไปที่ร้านอาหารชาบูปิ้งย่าง ที่ชั้นถัดมาของโรงหนัง ใครก็ไม่รู้ คงคิดว่าทั้งสองเป็นคู่รักกัน งั้นพี่ขอโทรบอกแม่ก่อนแล้วกัน แม่จะได้ไม่ต้องรอเปิดประตู และเมื่อกดสมาร์ทโฟน ที่เธอปิดเครื่องเอาไว้ ระหว่างอยู่ที่โรงหนัง เธอลืมเสียสนิทว่าเธอต้องเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องก็มีสายโทรหาทันที ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสรมนนั่นเอง การ์ตูนน้องชายของเธอกำลังที่จะคีบเบคอนชิ้นหนาเข้าปาก ก็ต้องชะงัก เดาก็รู้ว่าใครโทรมา เขาจึงแย่งสมาร์ทโฟนมาจากพี่สาวในทันที ถ้าไม่อยากรับก็ไม่ต้องรับ ถ้าให้เขาเดา เธอคงมีปัญหาเรื่องส่วนตัว แต่เขาก็ไม่กดดันถามคำถาม การ์ตูนวางสมาร์ทโฟนที่กรีดร้องไว้ข้างๆ แล้วหันมาหยุดนู่นหยิบนี่ใส่หม้อของตัวเองอย่างสบายใจ จนเสียงเรียกเข้าเงียบไป แต่ก็เงียบยังไม่ได้ถึง1 นาที ก็ดังขึ้นมาอีก การ์ตูนจึงกดรับเสียเอง สวัสดีครับ การ์ตูนทักทาย เสียงเรียบๆอย่างใจเย็น สรมนถึงกับต้องหันหน้าจอโทรศัพท์มาดูอีกทีว่า เขาไม่ได้กดเบอร์ผิด แล้วเขาก็ไม่ได้กดเบอร์ผิดจริงๆ แล้วเสียงผู้ชายล่ะ เป็นใคร เขาจึงกรอกเสียงถามไปทันที นั่นใคร แล้วคุณโทรมาจะคุยกับใครล่ะครับ การ์ตูนยังคงคีบเนื้อย่างเข้าปากอย่างสบายใจ แต่หารู้ไม่ว่าคนปลายสายกำลังจะคลั่งตายอยู่แล้ว บอกเลิกกับเขายังไม่ทันข้ามวัน ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น คิดแล้วก็กำมือแน่นจนโกรธ ขอคุยกับกระต่ายหน่อย ผมมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กับเธอ ผมว่าคนที่คุณอยากคุยด้วย เขาคงไม่มีอะไรจะคุยกับคุณหรอกครับ การ์ตูนยังคงยียวนไม่เลิก แต่กูมี มึงอย่ามาเล่นลิ้น กระต่ายอยู่ไหน สติไม่หลงเหลืออีกแล้ว ถ้าหากไอ้คนที่กำลังต่อปากต่อคำอยู่กับเขาตอนนั้น นั่งอยู่ข้างหน้าเขา มีหวังได้มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่ๆ การ์ตูนเห็นว่าคนปลายสายเริ่มหัวร้อน จึงตัดสายทันที แล้วปิดเครื่องมือสื่อสารของพี่สาวแสนสวย แล้วก็ส่งคืนเจ้าของ เดี๋ยวผมโทรบอกแม่เองดีกว่า พูดแล้วก็วางตะเกียบ ก่อนจะล้วงเอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาโทรหามารดา รายงานว่า นอนได้เลยนะ ไม่ต้องรอเปิดประตู สรมุลยิ่งเป็นทุกข์ แค่คิดว่าแม่กระต่ายน้อยของเขาเที่ยวไปนั่งทานข้าวกับผู้ชายคนอื่น ก้อนเนื้อทางอกข้างซ้าย มันก็สะเทือนแทบจะปริแตก แล้วถ้าหากเธอไม่ได้ไปกินข้าวอย่างเดียวล่ะ หลังจากกินข้าวแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นอาจจะพากลกรเข้าโรงแรม เหมือนที่เขาเคยทำมาก่อนก็ได้ ยิ่งคิดเขายิ่งฟุ้งซ่าน รู้แล้วว่าเขาขาดเธอไม่ได้จริงๆ